สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการดีๆ กับหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ Care Giver ของสกรค่ะ พร้อมทั้งรับฟังเสียงจากผู้ที่เคยผ่านการอบรมการดูแล ไม่ใช่แค่หน้าที่แต่คือพลังของความห่วงใย ติดตามรายงานได้กับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่ยังขาดแคลนบุคลากรที่มีทักษะการดูแลผู้สูงอายุมีไม่เพียงพอ Caregiver นับได้ว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นของการขับเคลื่อนหลักสูตร ผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงทั่วประเทศ เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร และกระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ไม่เพียงแต่จะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่ยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงให้กับสังคมไทย ในการดูแลผู้สูงอายุอย่างมีมาตรฐานและยั่งยืน Caregiver กำลังเป็นที่ต้องการของสังคม เพื่อผลิตบุคลากรดูแลผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิง เป็นหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นของสกร ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เจ็ดสิบ ชั่วโมง และ สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง อย่างเข้มข้นมีมาตรฐาน ปัจจุบันมีผู้สำเร็จรวมกว่า เก้าพันหนึ่งร้อยสอง คน เป็นผู้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐจำนวน หนึ่งพันสิบเจ็ด คน จบแล้วมีงานทำทันที โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สปสช กรมการปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศ ได้ประกาศจ้างงานแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน อัตรา สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จ ถึงบทบาทการจัดการเรียนรู้และพัฒนากำลังคน ที่สกร สามารถตอบสนองความต้องการของสังคม และตลาดแรงงาน สร้างงานสร้างรายได้ และสร้างอนาคตให้กับประเทศไทย และเพื่อสนับสนุนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างแท้จริง ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการ Caregiver ได้ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ ชั้น หก ตึกสพท ห้า หรือสกรระดับอำเภอ และสกรระดับจังหวัดทั่วประเทศ
ครับในนามของผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ของสกลประจำจังหวัด ลพบุรีนะครับแล้วก็ในนามของ พี่น้องที่ผ่านการอบรมผู้สูงอายุ Caregiver นะครับต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ให้ความเมตตาแล้วก็เห็นความสำคัญของโครงการ การอบรมการดูแลผู้สูงอายุที่สำเร็จการอบรมแล้ว นะครับที่จะไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับบุคคลเหล่านี้ซึ่งเราคาดว่าในอนาคตกลุ่มพวกนี้แหละครับที่จะเป็น กลไกในการขับเคลื่อนที่จะช่วยกันดูแลกลุ่มของผู้สูงอายุ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสกลระดับอำเภอโคกสำโรงแล้วก็สกลจังหวัดลพบุรีนะครับที่จัดหลักสูตรให้มีการอบรม Caregiver นะครับหลักสูตรนี้แต่เดิมเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทำงานประจำนะครับอยู่กับบ้าน ก็อยากมีความรู้เพิ่มเติมก็เลยลองไปอบรมดูครับพอไปอบรมแล้วเราก็ได้ความรู้ในการดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงการดูแลด้านจิตใจ ด้านสุขภาพพลานามัยนะครับด้านอาหารการกินนำเราสามารถนำมาปรับใช้กับการดูแลคนในครอบครัวของเราได้ครับ แล้วก็สามารถ จบหลักสูตรแล้ว นำไปประกอบอาชีพได้รับดูแลผู้สูงอายุได้ สร้างเป็นงานสร้างเป็นอาชีพได้ทำงานอยู่กับบ้านในชุมชนได้ครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้รู้ว่ามีหลักสูตรนี้แล้วก็อยาก เรียนรู้เพิ่มเติมครับอยากได้การอบรมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกจะได้มีความรู้ในการประกอบอาชีพในวันข้างหน้าได้ครับ
โครงการ Care Giver นี่เป็นประโยชน์ดีมากนะคะ สามารถ ต่อรายได้ให้เรา ทีแรกก็คิดว่าเออ มาอบรมดูที่ว่าเป็นยังไง ทีนี้มาเรามาดูได้สักวันสองวันเออดีดีค่ะ โครงการนี้ ชอบด้วยมีคือมีความสุข ในการ อยู่กับผู้สูงอายุที่ ไม่มีผู้ดูแลอย่างเช่นบางเคสก็ ลูกหลานไม่อยู่ด้วยแต่เออก็เขาก็มีค่าตอบแทนให้กับเราสินน้ำใจเล็กน้อยให้กับเราในการดูแลพ่อแม่ของเขาค่ะ